สุขใจแฮงบ่ บ่มีเงินไปหาหมอนี่
โดย
อุกใจแฮง
แม่น
เฮ็ดแนวใดเนาะ เงินที่ว่าไปเกี่ยวข้าวก็เบิดแล้วแม่นบ่
โดย
ใช้มื้อละเล็กละน้อยแต่มันเบิด
แม่น
น้องอ้อยก็ขาดโรงเรียนมื้อนี้เป็นไข้นี่
โดย ขาดโรงเรียน
อย่าพาลาวไปหลิ้นเด้อ
โดย
เบิดที่พึ่งแล้วพี่น้องเนาะ ลูกไข้ก็ได้ เงินคำกำแก้วบ่มี จักสิจะพึ่งพาไผ แล้วพากินข้าวกับหยังล่ะ
ยังบ่ได้กินข้าว
ว่าสิต้มไข่หน่วยหนึ่งนะ
โดย
โอ้ย ยังหนักหนาพี่น้องเนาะ มีไข่หน่วยเดียวว่าสิต้ม แล้วสิพาลาวไปหลิ้นอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้พาไปเลย ไข้
บ่พาไปมื้อนี้เนาะ
โดย
โอ้ อาการหนักแหละพี่น้องเอ้ย นางอ้อยก็ได้ ทักทายกราบสบายดีเด้อพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้อง บ่ว่าเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศนำเด้อพี่น้อง มื้อนี้เบาลิอยู่ที่อันบ้านสาวแตงอ่อนอีกแล้วพี่น้องเนาะ อีกครั้งหนึ่งที่อยู่บ้านสาวแตงอ่อนพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้นี่พี่น้องเนาะ ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่ว่าสาวแตงอ่อนเคยเฮ็ดผิดพลาดไปในมื้อนั้น มื้อนั้นก็เฮาก็ขอให้มันจบไป ลาวก็เป็นคนแบบนั้นพี่น้องเนาะ ก็ให้มันจบกันไปในตัวนั้น พี่น้อง บ่เว้าถึงมันอีก ลาวก็รู้สึกผิดแล้ว พี่น้องก็หวังว่า FC เบิดสุผู้สุคนสิให้กำลังใจสาวแตงอ่อนคือเก่าพี่น้องเนาะ เบาลิก็ต้องขอโทษขออภัยแทนสาวแตงอ่อนนำเด้อพี่น้องเนาะ ลาวอาจสิเว้าได้โดยความผิดพลาดของลาวเอง ลาวคิดเองเออเองทุกอย่างพี่น้องเนาะ อาจสิมีแนวจูงใจลาว ลาวอยากไปหลิ้นอยู่หั่น แล้วก็อยากไปอยู่หั่นเลย ไปหลิ้นดู แล้วก็ลาวก็เลยออกมาขอโทษ FC แล้วคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ FC บางท่านเพิ่นก็โทรมาแล้วก็ให้อภัยท่าน ให้กับอภัยนางแตงอ่อนแล้ว หรือว่าสาวแตงอ่อนแล้ว แล้วก็ FC บางท่านอาจสิยังบ่ได้ให้อภัย เพราะว่าเว้าว่าสาวแตงอ่อนนี่อาจสิบ่เต็มร้อย เพิ่นว่าบ่อยากเบิ่งแล้ว เพิ่นก็ว่า ก็ย้อนเพิ่นบ่เต็มร้อยนี่แหล้วพี่น้องเนาะ เฮาจั่งบ่อยากให้ไปจากพ่อจากแม่ ว่าซั่นซะ จากอ้ายจากน้องเนาะ มันลำบากคันไปแล้วน่ะ บ่อยากให้ไป ว่าซั่นซะ บางคนก็เข้าใจอันทางด้านแม่สาวแตงอ่อนผิด ผิดว่าแม่สาวแตงอ่อนนี่พร้อมสาวแตงอ่อน ที่จริงบ่แม่นพี่น้องเนาะ ลาวก็บ่พร้อมคือกัน บางเทื่อลาวก็เครียดลูกลาว อันบอกบ่ฟังคือกันพี่น้องเนาะ ลาวพาเฮ็ดคู่อัน เฮ็ดฮั้วเฮ็ดฮาว เฮ็ดนั่นนี่พี่น้องเนาะ แต่ว่าสุดท้ายก็สาวแตงอ่อนคิดได้แบบนั้น แล้วก็จั่งใดก็ค่อยปรับเอากันหั้นแหละพี่น้องเนาะ ค่อยปรับค่อยจูนเอากัน สิ่งที่ผ่านมาเฮาก็ปล่อยผ่านไปพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าตั้งใจอันเฮ็ดหน้าที่ของไผของมันเนาะ ก็หวังว่า FC เบิดทุกท่านที่ให้อภัยสาวแตงอ่อนผู้เพิ่นแบบนี้เด้อพี่น้องเนาะ สาวแตงอ่อนกับน้องแดงนี่ก็ คือสิว่าซ้ำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ ความมันร้อยบ่ร้อยนะซ้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องไป เดี๋ยวเราไปอันชมกันเลย
สำบายดีเด้ อ
บ่บอสจะไปใช้น่ะ
สิไปข้างนอกก่อนแป๊บนึง
โอเคโอเคพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ เราก็ชมนี่อีกแล้วนี่
หยุดกล้องกันสิติดรถมันเสียงดัง FC สิให้นะ
บ่หาย อ้าวพี่น้องเนาะ เอาสบายดีสาวแตงอ่อน
สบายดี
โอ้หนาวบ่อาบน้ำบ่คืนนี้หนาวนะ
โดย
อาบอยู่
โดย อาบ
คิดว่าบ่อาบน้ำนะเห็นหนาวแล้วบ่อาบน้ำบ่แม่นบ่เป็นนะ
อาบแล้ว
อาบอยู่
โดย
เออดีดีดี โอ้ลมอีเนาะ
แม่น
ลูกเจ้าเป็นไข้นะมีแต่ว่า กินยาเอาเด้อสาวแตงอ่อน
โดย โดย
คนเฮามันก็ต้องกินยาเอาแหละ
แม่น
มันบ่ได้ไดคันเฮาบ่เบิ่งเลยแยงลูกอย่าพาเราไปลิ้นได้มื้อนี้น่ะ
โดย
พยายามอย่าพาเราไปลิ้นเด้อมันลมพัดเรายังจะเป็นไข้กว่าเก่า
โดย
เรายังจะเป็นไข้กว่าเก่าอีก พาเรากินข้าวกับหยังมื้อนี้
ยังบ่มีแนวกินไว้สิต้มไข่หน่วยเดียวนั่นแหละให้มัน
เออ ต้มไข่กับตำหมักแตงเด้อข้อยซื้อหมักแตงมาให้นะ
โดย
พอได้กินตำหมักแตงพี่น้องเอ้ยเนาะ กับจงกับแจ่วไปพอมีเหือมีแห้ง ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องสาวแตงอ่อนก็ได้ ยังมื้อนี้ยังคืออยากไปอีกบ่มื้อนี้
ยังบ่คิด
ยังบ่คิดอยู่แต่ว่ากลางเว้นอาจบ่แน่เนาะ
โดย โดย
แต่ว่าเจ้าอยากไปแห้งเด้มันแบบว่าเจ้ามันคนอยากไปเนี่ยใดก็ได้ เนี่ยใดก็บ่พังนะความหมาย เนี่ยใดก็สิไปเดี๋ยวนี้ ความหมายนะ โดยที่บ่ได้คำนึงหยัง คนเฮามันก็แบบนี้แหล้วสาวแตงอ่อนเทื่อผิดพลาดก็มีเจ้าก็ตั้งใจละบาดนี้
โดย
ตั้งใจว่าให้ มันเป็นอีกว่าซั่นซะ เรื่องที่ผิดพลาดไปแล้วก็ FC ก็อยากให้ FC ให้อภัยสาวแตงอ่อนแน่แล้วพี่น้องเนาะซ้ำที่เราเห็นก็ซ้ำเห็นแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าเราก็ซ้ำเรานี่แหละ สิให้เรารู้จักความคือคนอื่นคนอื่น ก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหมู่เราก็โทรตามเราอยู่หั่นได้พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้เป็นหยัง คือว่าโทรตามเจ้าอยู่หั่นสาวแตงอ่อน
จัก อยากโทรไปหากินไปหาน้ำมันหยังยังบ่จัก
โทรอยากให้ไปกินข้าวนำ
จักว่าเทื่อก็ ชวนไปหาหน่อไม้บ่หรือไปงมหอยยังบ่จัก
แม่นบ่
เราบ่เคยอยู่เรือน ว่านี่ว่าสิไปตัดอ้อยมื้อนี้อันนี้ก็ ไปก็ ย่างบ่ฮอดมาไกลอยู่ดงพู้น
เอ
ตัดอ้อยบ่ได้ขี่รถย่างเอา
อย่างเอาชวนไปตัดอ้อยย่างเอามันไกลมันย่างไปฮอดพอดีเมื่อยพอดีบ่ได้ตัดเนาะ
แม่น แม่น โดย
โอ้ แม่นแล้วชาวจังหวัดเลย ชวนกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังซื้อกินก็เฮาก็ซื้อกินแต่เฮากับลูกนั่นแหล้ว
โดย
ซื้อกินก็ คันเฮาซื้อหิ้วไปหลายบ่ได้ได้ชาวจังหวัดเลย
โดย
สิไปถือ อันพ่อแม่นี่ แม่กับ น้าสาวนี่เพิ่นน่ะหวังดีกับเจ้าอยู่แล้ว 100% อยู่แล้วเพิ่นน่ะ เสียงหยังน่ะ เสียงนางอ้อยบ่
แม่นเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดหยัง
น้องอ้อยก็เป็นไข้พยายามบ่พาเพิ่นไปลิ้นคือค่อยว่าแล้ว เพิ่นเป็นไข้เพิ่นไปลิ้นทั่วที่พระเจ้าแห่งที่ไข้ตื้ม
โดย
แห่งที่บ่มีฮอดอันนั้นได้ บ่มีอัน เงินไปโรงหมอเนาะ
โดย
ในเมื่อเงินที่ว่า อันนั้นก็หมดแล้วเด้เงินที่พากันไปเกี่ยวข้าวน่ะเนาะ
แม่น
เดี๋ยวบ่มีเงินไปโรงหมอบาดนี้พี่น้อง ลำบากแล้วพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าไปใช้มื้อนี้เห็นแล้วบ่
อยู่มัน
แม่เฒ่าบ่ได้ไปใช้มื้อนี้
โดย
โอ้ แสดงว่าแม่เฒ่าก็ หยุดมื้อนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าเบิดแล้วเด้ฤดูเกี่ยวข้าวก็แม่นบ่
โดยหมดละ บ่มีมันไปละ
เกี่ยวข้าวก็เบิดแล้ว
แม่น
จักสิอัน ไปงานไปได้บัดนี้เนาะถ้าตัดอ้อยบัดเพิ่นบ่มาเอาก็บ่ได้ไปแม่นบ่
โดย
ถ้าเพิ่นมาเอาเพิ่นแล้วเนาะ
แม่น
เออ พี่น้องเอ้ย อยากไปจิตใจอยากไปลิ้นวังที่เคยไปลิ้นอยู่หั่นนะพี่น้อง ก็ค่าคือกันทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ค่า ย้อนว่าบ่ฮู้สาเหตุ เราบ่ฮู้สาเหตุว่าเป็นหยังลูกเราจะเป็นแนวนั้นนะแต่ว่า เราอุกอยู่เราว่า บ่แม่นว่าบ่อุกเราว่านะอุกแต่ว่าบ่จักแนวเฮ็ด ในเมื่อบางครั้งน่ะคิดว่า ดีแล้วแต่ว่าก็บ่ดีสำหรับลูกลูกยังอยากไปลิ้นอยู่เราว่า สุดท้ายอีตนเราอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นางอ้อยก็อยากไปบ่แต่ละเทื่อนะ
แม่น เทื่อเพิ่นชวนไปเทื่อเพิ่นก็
มีบ่เทื่อเพิ่นชวนไป
อยู่ มี
แสดงว่านางอ้อยก็อยากไปพี่น้องบัดสุดท้ายมา
วานนี้ก็ไปลิ้นวานนี้ก็ไปลิ้นใช้ไปถาม เลิกโรงเรียนแล้วก็มาก็บ่เห็น
เพิ่นบ่ไปลิ้น
แม่น
เบิดผู้หนึ่งละผู้หนึ่งบาดนี้พี่น้อง ก็บ่เป็นหยังดอกคันไปลิ้นน้ำหมู่น้ำคู่ตามภาษาเด็กน้อยนะ
แม่น
คือเว้าหั้นแหละการไปลิ้นน้ำหมู่น้ำคู่ก็ เฮาก็เบิ่งสถานการณ์มัน บางเทื่อก็ไปลิ้นน้ำหมู่น้ำคู่นี่ ว่าหมู่น่ะดีอยู่ หมู่น่ะว่าดีอยู่ แต่ว่าจิตใจหมู่ลึกๆเด้หมู่ฮักแพงเฮาส่ำใดล่ะ นั่นนะ เจ้าบัดคิดว่า เจ้าคิดว่าหมู่เจ้ากับอันแม่เจ้าเนี่ยไผแพงเจ้ากว่ากันใช่ไหม ฮะ เจ้าว่าได้
ไปเพิ่นก็ได้กินไปพี่ก็ได้กิน
ถาม เจ้าคิดว่าแพงส่ำกันบ่เจ้าว่า
บ่ซ้ำแล้ว
เจ้าว่าแม่เจ้าแพงกว่าบ่ หรือว่าพุ่นแพงกว่า
บ่ได้แพงไง
ฮะ บ่นะอันเจ้าคิดว่าแม่เจ้ากับอันหมู่เจ้านี่
หมู่ก็บ่แพงไปหาไปหาได้กิน คันได้ไป
ก็ได้กิน
มื้อนั้นก็ไปแล้วก็เอาข้าวปูแดงให้มื้อน่ะ
กับปูแดง
แม่น
อิหยังกับปูแดง
เพิ่นไปขุดเด้กระปูแดง ขุดอยู่ห้วยอยู่ดง
ได้กินกับปูแดง
แม่น
โอ้แสดงว่าเจ้าก็ต้อง
เพิ่นเขาขายค่ะ8 โต 20,000 กระปูแดง
กับปูแดง ดีใจได้กินกับปูแดงนะบ่เจ้า เจ้าจงจำไว้แนวข่อยบอกนี่ว่าแม่เจ้านั้นแพงเจ้ากว่าหมู่เบิดในบ้านเบิดในโลกอันนี้ แสดงว่า เจ้าอาจจะบ่เชื่อได้นี่ คันเราบ่แพงเจ้าเราบ่เลี้ยงเจ้าตัวใหญ่ดอกวะ
แม่น
เจ้ายังบ่เชื่ออยู่ สาเหตุอะไรเจ้าบ่เชื่อ บ่ใช่แต่มัน หมู่เจ้าบัดบ่ให้ไปนั่นบ่ พาลูกไปลิ้นมานั้นแล้วลูกจะเป็นไข้ แม่เจ้าเราก็อุกใจอุกใจไปวันว่าลูกนะ
แม่น
พาหลานไปลิ้น เราบัดแพงลูกเจ้าบาดนี่แม่เจ้า เราแพงแห้งใดแพงนางอ้อย หลานเรา ເຫັນບໍ່ຕອນນັ້ນຜົວຈະຕາຍ ສ່ວນມາກມັນມີແຕ່ສາວຕຸກຕາແຫຼະ ລູກຂອງແມ່ ອັນນ້ອງເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ມາແລ່ນນັ້ນແລ່ນນີ້ ວ່າຊິເປັນນັ້ນເປັນນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ເອື້ອຍໄພວັນມາແລ່ນ ເຫັນບໍ່?
ໂດຍ.
ບັດສຸດທ້າຍມາ ກໍໄປນັ້ນແຫຼະ. ຊີວິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນທີ່ແພງເຈົ້າທີ່ສຸດແລ້ວແມ່ນແມ່ເຈົ້າເດີ ສາວແຕງອ່ອນເດີ. ເຈົ້າຫ້ຳຮູ້ໄວ້ໂລດ ເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອຂ້ອຍກໍຢ່າ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຢາກໃຫ້ເຈົ້າຮູ້ໄວ້. ຄືນາງອ້ອຍຄືກັນ ຄົນທີ່ແພງລາວທີ່ສຸດກໍຄືເຈົ້າ. ເຈົ້າແພງທີ່ສຸດບໍ່?
ໂດຍ.
ແພງແຮງບໍ່ ແພງລູກ? ຫື? ເຈົ້າແພງແຮງບໍ່? ເບິ່ງເອົາລູກເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ໄປພຸ້ນກໍໄດ້ກິນແລ້ວວ່າ ພີ່ນ້ອງ ມາພີ້ກໍໄດ້ກິນ ແຕ່ວ່າແພງຄືກັນ ກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ຄິດອີກໄດ໋ ວ່ານີ້ວ່າຢາກໄປຢູ່ພຸ້ນນະ ແທ້ໆເລີຍ.
ໂດຍ.
ຕື່ນມາຫາຫົດຜັກຫົດຫຍ້າໄປ ທຸກກໍທຸກຢູ່ເຮືອນເຮົາ ວ່າຊັ້ນຊະ ທຸກກໍທຸກ ທຸກກໍຢ່າ ເຮືອນເຮົາເອງ. ເຫັນບໍ່ ພໍ່ເຖົ້າເຄີຍສອນເຈົ້າຢູ່ ທຸກກໍຢ່າມັນ ຢູ່ເຮືອນເຮົາ ລາວວ່າ. ຮັ່ງກໍຮັ່ງຢູ່ເຮືອນໝູ່ ໃນເມື່ອທຸກກໍເຮົາເອງທຸກ. ສາວອ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນກໍວ່ານັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນກໍຄຽດຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍເວົ້າກັບເພິ່ນແລ້ວ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເວົ້າກັບເພິ່ນ ຂ້ອຍເວົ້າກັບເຈົ້າເອງ ສາວແຕງອ່ອນເດ້. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເວົ້າກັບເພິ່ນອີກ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໂທດເພິ່ນວ່າຕົວະຍົວະອີກ ຂ້ອຍໂທດເຈົ້າວ່າເຈົ້ານະບໍ່ມີສະຕິເຈົ້າເອງ ເຈົ້າຢາກໄປເອງເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ເດ້ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ແຕ່ວ່າເຈົ້າຢາກໄປເອງເຈົ້າຊື່ໆ ທຸກຢ່າງມັນຂຶ້ນກັບເຈົ້າເອງ ຄັນເຈົ້າບໍ່ໄປແລ້ວກໍແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໂດຍທີ່ວ່າເຈົ້າ ວ່າເພິ່ນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ ສຸດທ້າຍມັນເປັນນຳໂຕເຈົ້າເອງວ່າເຈົ້າຊິໄປຫຼືບໍ່ໄປນະ ເລື່ອງນີ້ມັນຂຶ້ນກັບເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າພາລູກເຈົ້າໄປກໍ ເຈົ້າບັດຢາກໄປເນາະ ອົດບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄປນະ.
ຄົນເຄີຍໄປແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ໄປແຕ່ພໍ່ຢູ່ ບໍ່ໄປນະ.
ไปแต่พ่อนางอ้อยอยู่ คือพ่อเจ้า
แต่พอเฮานี่แหละอยู่
พี่น้องกันบ่
แล้วพี่น้องแล้วเพิ่นไปลิ้นแล้วไป
อืม
แต่พออยู่ยังไป
บ่แม่นดอกถ้าเจ้าเป็นพี่น้องกันแน่แล้วเป็นแม่เสี่ยวกันบ่
เป็นลูกเชี่ยวแม่แหละ
อ่า
เบาบอดนั่นแหละอยู่บ้านใหญ่ยังเชี่ยวเล่าเลยนะตัวถูกไปสะพาน
อ๋อ เสี่ยวแล้ว
แม่
ที่ถ้าข่อยเว้านี่ที่แม่เจ้าห่วงนี่บ่แม่นว่าบ่อยากให้ไปลิ้นจักดี บ่อยากให้ไปอยู่เฮือนหมู่กระดอกกระเดี้ยนะมันอายหมู่ ผู้เป็นแม่นะ เอาเด้อ เจ้าผัดบ่เข้าใจตัวนี้บาด เจ้าคิดว่าแต่แม่ฮ้าย คันแม่ว่าหยังแล้วว่าแม่ฮ้ายโลด ที่จริงแม่บ่ได้ฮ้าย แม่ใช้สิฮ้ายลูกจักเทื่อ ต้องเข้าใจนำกันพี่น้องเอ้ย ลูกไข่ไปนี่ก็พาลูกนอนดักอยู่เอายาให้ลูกกินแล้วก็เบิ่งลูก
โดย โดย
เบิ่งแยงลูกซำเฮาเบิ่งได้ คันบ่ไหวก็ให้มาหาแม่แม่เจ้าแล้ว
โดย
เราเบิ่งซอย เราก็ บ่มีคือกันเงินคำกับแก้ว ก็แต่เราก็ มีวิธีการกว่าเจ้า
โดย
FC เขาเบิ่งเจ้าอยู่ FC นะเขาฮักแพงเจ้าอยู่ยังฮักแพงเจ้าอยู่ บางคนเพิ่นก็ ติเตียนเจ้าแน่ พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็หลาย FC ก็หลายคนหลายกลุ่ม บางท่านก็ยังฮักยังแพง บางท่านก็บ่ฮักบ่แพง บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ FC ให้อภัยในรอบนี้พี่น้อง ให้อภัยชาวแตงอ่อนย้อนชาวแตงอ่อนนี่เรา ทำตัวดีพี่น้องเนาะ รู้จักดังพื้นดังไฟพาลูกนึ่งข้าวบ่คือแต่ก่อนว่าท่านซะ ดีกว่าแต่ก่อนอยู่หาก็มาเป็นไม้2-3มื้อนี่แหละพี่น้องเนาะดังนั้นเนาะ ก็ให้โอกาสเราแก้ตัวอีกครั้งหนึงพี่น้องเอ้ย บ่พาแบบว่า ปะถิ่มเราได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าก็บ่อยากให้ป้าให้ถิ่มบ่
โดย
ถ้าข่อยเข้ามานี่ข่อยอีต้นนางอ้อยได้ข่อยอีต้นนางอ้อยต้นเจ้า อีต้นนางอ้อยนี่ คือนี่แล้วข่อยบ่ซื้อหมักแตงมาให้ก็บ่ซื้อได้ซื้อกินมันบ่มีเงินเนาะ
โดย
วันนี้ได้นี่เฮาเข้ามาถึงว่าสิบ่ได้หลายอย่างแต่ว่ามันก็พอได้แก้ไขไปหั้นนะพี่น้อง คนเฮามันพอได้แก้ขัดไปจักเล็กจักน้อยก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
สิให้ เบาลิชื่อนั่นชื่อนี่มาให้หลายๆ มันเป็นไปได้ยากบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ด้วยครอบครัวเบาลิก็บ่ได้ค่อยมีเงินปานนั้นนะ มันก็ลำบากปากหมองคือกัน ว่าซั่นซะ บ่ถึงขั้นว่าหั่งว่ามี บ่ถึงขั้นว่าหั่งว่ามี แต่ก็ FC ก็บ่เปรียบเทียบก็ได้พี่น้องเนาะ ว่าผู้นั้นคือว่าได้ของฝากเต็มไม้เต็มมือ มันบ่แม่นได้พี่น้องเนาะ เพิ่นก็อันอยู่คนละจุดกับเฮาเด้ เพิ่นมีกว่าเฮา เพิ่นก็ต้องได้ บ่แม่นสิเปรียบเทียบ เฮ็ดให้ท้อถอยชีวิตซื่อๆ ได้พี่น้อง อย่าเปรียบเทียบกันก็อย่า ชีวิตของคนเฮาหั้นนะพี่น้องเนาะ ติดแต่ดีแล้วสาวแตงอ่อนเด้อเนาะ ก็
โดย
มีแต่ว่าให้เบิ่งลูกหั้นละ
โดย
เอากินยาไป บ่มีอันเงินไปหาหมอก็ได้ กินยาไปพังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้า FC อีตนนางอ้อยก็สามารถช่วยเหลือได้เด้อพี่น้องเนาะ ติดต่อทางเบาลิได้พี่น้องเนาะ สิมาช่วยสาวแตงอ่อนกับลูก ลาวก็ย่าเอาไปสู่คนนั้นคนนี้กินละเด้พี่น้องเนาะ ซี้นหมูมื้อนั้นได้กินอยู่บ่ เจ้าข้อยซื้อมาให้นะ
ได้กิน
กินกับแม่เฒ่าบ่
โดย ขั่ววานนี้พอดี สุดท้ายขั่ววานนี่แหละ
ก็ดีแล้ว กินกับแม่เฒ่า แม่เฒ่าก็เบิ่งแยงเจ้า
โดย
สู่คนละเบิ่งแยงกัน บ่ให้ถิ่มให้ปะกัน ลูกกับแม่
โดย
บ่แม่นสิผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง ผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้อีหลี คันผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง ผู้หนึ่งเว้าแนวหนึ่ง ผู้หนึ่งละเว้าแนวหนึ่ง บ่ได้พี่น้อง มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะ
โดย
FC ก็เป็นกำลังใจให้เบิดสู่คู่สู่คน อ่ะ สบายดี
สบายดี